สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนน่าจะเคยได้ยิน หรืออาจจะรู้สึกขนลุกนิดๆนะครับ เรื่องไสยศาสตร์เขมรครับ ที่ว่ากันว่าแรงขลังที่สุด
ค่ะ ได้ยินบ่อยเลยนะคะ ยิ่งเวลาดูหนังผีไทยบางเรื่องนี่ เขาใช้ภาษาเขมรมาประกอบเลยนะ เพิ่มความรู้สึกน่ากลัวเข้าไปอีก
ใช่เลยครับ มันเลยเกิดคำถามว่าทำไมต้องเขมรล่ะครับ มันมีที่มาที่ไปจริง ๆ ยังไงกันแน่ แล้วก็น่าสนใจนะ ที่ว่าศาสตร์พวกนี้มันยังดูมีบทบาทกับคนยุคนี้อยู่เลย ในเมืองด้วยซ้ำ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ ถ้าถามว่าทำไมต้องไสยศาสตร์เขมร คือต้องย้อนไปดูที่รากจริง ๆ ก่อนนะคะ ซึ่งต้นทางเนี่ยมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่อินเดียโน่นเลยค่ะ โดยเฉพาะคัมภีร์อัฏฐรพเวท
อ๋อ จากอินเดียเลยเหรอครับ ไม่ใช่จากเขมรโดยตรง
ไม่ใช่ค่ะ คือเขมรเนี่ยเขารับอิทธิพลนี้มา แล้วก็เอามาปรับใช้ให้เข้ากับวัฒนธรรมของเขาเอง ก่อนที่จะถ่ายทอดส่งต่อมาถึงไทยอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ภาพจำของคนไทยส่วนใหญ่ก็เลยแบบว่า ผูกติดกับเขมรไปโดยปริยายค่ะ ทั้งๆที่จริง ๆ มันมีการปรับเปลี่ยนไปแล้ว
เข้าใจแล้วครับแสดงว่าภาพจำที่เรามีมันอาจจะไม่ตรงกับต้นกำเนิดซะทีเดียว แล้วเหมือนกับว่าคำว่าไสยศาสตร์เอง ความหมายก็เปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมครับ จากข้อมูลที่ได้มา
ใช่ค่ะ คือเดิมทีคำว่าไสยศาสตร์เนี่ย ความหมายเดิมคือวิชาที่ดี เป็นวิชาประเสริฐเลยนะ ใช้ป้องกันสิ่งไม่ดี สิ่งชั่วร้าย แต่ปัจจุบันภาพลักษณ์มันกลายเป็นแง่ลบไปซะเยอะ
อืม ครับ
ส่วนที่ว่าทำไมเชื่อกันว่าของเขมรแรง อันนี้ก็มาจากชื่อเสียงที่สะสมมานานค่ะ ประกอบกับมีเรื่องเล่าทำนองประวัติศาสตร์ด้วยที่ว่าเขมรเคยใช้ไสยศาสตร์ในพิธีใหญ่ ๆ เพื่อเสริมอำนาจ หรือต่อต้านอิทธิพลอื่นอย่างชวาในสมัยก่อน
อ๋อ เรื่องเล่าพวกนี้ก็ยิ่งเสริมภาพความขลังเข้าไปอีก
ถูกต้องค่ะ มันทำให้ดูมีพลังดูศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปอีก
ฟังดูมีมิติที่น่าสนใจมากครับ และถ้าจะลองแบ่งประเภทดูบ้างล่ะครับ หลักๆ มีกี่สายครับ ที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ ก็สายขาวสายดำอะไรแบบนี้
ค่ะ หลักๆ ก็อาจจะแบ่งกว้างๆ ได้เป็น 3 สายนะคะ สายแรกก็คือคงกระพันค่ะ อันนี้จะเน้นป้องกันตัวทำให้แคล้วคลาด
ครับ เช่น พวกสักยันต์ตะกรุดอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เชื่อว่าจะทำให้ฟันแทงไม่เข้า ปลอดภัยจากอันตรายทางกายภาพ สายที่ 2 ก็คือสายขาว อันนี้จะเน้นไปทางช่วยเหลือค่ะ รักษาโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งบางทีก็เชื่อว่ามาจากการโดนของหรือภูตผีได้เหมือนกันนะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีการอำนวยพรให้ความปลอดภัย อย่างทำน้ำมนต์ใช้ยันตอนคลอดลูก หรือใช้สมุนไพรรักษาโรค อันนี้เป็นแนวทางที่ดีสร้างสรรค์สร้างกำลังใจค่ะ
และสายที่ 3 ล่ะครับ ที่ฟังดูน่ากลัวที่สุดสายด
ค่ะ ไสยดำหรือที่เรียกว่ามนต์ดำ อันนี้จะเน้นไปที่การทำร้ายคนอื่น อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย เช่นการทำเสน่ห์ให้รักให้หลง หรือการเสกของเข้าตัว
เสกของ เช่นอะไรครับ
ก็อย่างที่เคยได้ยินกันค่ะ พวกตะปู หนังควาย อะไรแบบเนี้ยเสกเข้าไปในตัวเป้าหมาย เป็นศาสตร์ที่ลึกลับ แล้วก็ถือว่าอันตรายมาก มีความเชื่ออีกว่า ถ้าคนใช้เนี่ยคุมวิชาไม่ได้ หรือได้ไม่ได้ปล่อยของตามเวลา ของมันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง
อ๋อ ที่ว่ากลายเป็นปอบหรือกระสือตามความเชื่อพื้นบ้านใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ก็เป็นความเชื่อทำนองนั้น
ในข้อมูลมีตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เรื่องกรรไกรเงินกรรไกรทอง อันนี้ก็คือสายดำด้วย
ใช่ค่ะ เป็นหนึ่งในพิธีสายดำที่เชื่อว่าเสกกรรไกรให้มันเล็กลง แล้วก็ส่งลอยไปทำร้ายเป้าหมายจากระยะไกลได้
โห ฟังดูน่ากลัวนะครับ แล้วถ้าโดนขึ้นมานี่ทำไงครับ
ตามความเชื่อ ถ้าโดนคุณไสยสายดำแบบนี้ ก็ต้องรีบไปหาหมออาคม หรือผู้มีวิชาที่แก่กล้ากว่า มาทำพิธีถอนออกไปค่ะ
ครับ ฟังดูทั้งหมดนี่มันก็ยังรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวคนเมืองหน่อยๆนะครับ แต่ข้อมูลจากงานศึกษาชิ้นหนึ่งของจุฬาที่เราได้มา กลับบอกว่าไสยศาสตร์ หรือที่ยุคนี้เรียกกันติดปากว่ามูเตลูเนี่ย มันกลับเฟื่องฟูมากในสังคมเมืองทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ ทั้งๆที่เราก็มีวิทยาศาสตร์มีเหตุผลแล้วนะ
นั่นสิคะ เป็นจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ งานศึกษาชิ้นนั้นเขาอธิบายว่าไสยศาสตร์ในบริบทเมืองสมัยใหม่เนี่ย มันไม่ใช่แค่งมงายนะคะ แต่มันทำหน้าที่เหมือนเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาอย่างหนึ่ง
เครื่องมือทางจิตวิทยายังไงครับ
คือมันช่วยให้คนรับมือกับความไม่แน่นอน ความเสี่ยง ความกังวลต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ สังคม การเมือง หรือแม้แต่ความเหลื่อมล้ำที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆ พอรู้สึกว่าวิทยาศาสตร์หรือระบบสังคมปกติให้คำตอบ หรือให้ความมั่นคงไปได้เนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็เลยกลายเป็นที่พึ่งทางใจแทนค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นกลไกช่วยจัดการความหวังความกลัว ในโลกที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ แล้วอย่างที่เราเห็นคนไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหม่ๆเยอะแยะเลย อย่างไอ้ไข่หรือครูกายแก้ว ขอโชคขอลาภนี่ก็คือเข้าข่ายนี้ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มันไปตอบสนองความต้องการพื้นฐานของคน โดยเฉพาะในสังคมทุนนิยมที่เน้นความสำเร็จ ความมั่งคั่ง การแข่งขันมันสูง การมูเตลูก็เลยกลายเป็นช่องทางสร้างความหวัง สร้างกำลังใจอย่างหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างนะคะสำหรับคนที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามาทำงานในเมืองใหญ่ ๆ บางทีเขาก็รู้สึกโดดเดี่ยว เหมือนตัดขาดจากรากเหง้าเดิม ความเชื่อพวกนี้ก็เข้ามาช่วยปลอบประโลม เติมเต็มความรู้สึกบางอย่างได้
ครับ แล้วการใช้คำว่าสายมู แทนไสยศาสตร์ตรงๆ นี่ก็ช่วยด้วยไหมครับ
มีส่วนมากเลยค่ะคำว่าสายมูมันทำให้ดูทันสมัยขึ้นเยอะเลยนะ ลดทอนความน่ากลัว หรือความรู้สึกว่าเป็นเรื่องโบราณงมงาย ของคำว่าไสยศาสตร์แบบเดิมๆไปได้มาก
เข้าใจภาพรวมมากขึ้นเลยครับ แสดงว่าทัศนคติที่เราได้ยินบ่อยๆว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนี่ย ก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้ความเชื่อแบบนี้มันยังอยู่ได้ในสังคมสมัยใหม่
มีส่วนอย่างยิ่งเลยค่ะ ทัศนคติแบบนี้มันเหมือนเปิดพื้นที่ให้ความเชื่อที่หลากหลายมากๆ อยู่ร่วมกันได้โดยที่ไม่ต้องมาตัดสินหรือปะทะกันโดยตรง มันสะท้อนการยอมรับไกลๆนะคะว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่เหนือความเข้าใจหรือการควบคุมของมนุษย์ก็ได้ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้ความเชื่อแนวไสยศาสตร์ หรือมูเตลูเนี่ยมันยังคงอยู่แล้วก็แพร่หลายได้อยู่
ครับผม วันนี้เราก็ได้มองไสยศาสตร์ในมุมที่กว้างขึ้นจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่รากฐานความเชื่อโบราณ ภาพลักษณ์ที่เปลี่ยนไป จนมาถึงบทบาทในฐานะเครื่องมือรับมือกับความซับซ้อนของชีวิตคนเมืองในปัจจุบัน
ใช่ค่ะ และบางทีคำถามสำคัญอาจจะไม่ใช่แค่ว่าเราเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องเหล่านี้ แต่การที่ไสยศาสตร์และปรากฏการณ์มูเตลู มันยังคงอยู่ แล้วก็ได้รับความนิยมเนี่ย มันอาจจะกำลังสะท้อนความต้องการลึกๆของมนุษย์ก็ได้นะคะ ในการแสวงหาความหมาย ความหวัง หรือความรู้สึกว่ายังควบคุมอะไรบางอย่างได้ ท่ามกลางโลกที่มันดูไม่แน่นอนเหลือเกิน
เป็นมุมมองที่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ
ค่ะ
หรืออาจจะตั้งคำถามปลายเปิดทิ้งไว้ก็ได้นะคะว่า ในยุคที่เราต่างก็โหยหาความมั่นคงกันเนี่ย การที่ความเชื่อเหล่านี้ยังอยู่ มันบอกอะไรเกี่ยวกับสภาวะจิตใจโดยรวมของเราในปัจจุบันกันแน่ อันนี้น่าคิดนะคะ